Let there be light!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาได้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  เอาแต่ไม่กลัวมันสู
ถอยมา
ไปเลยไปเลยไปเลยเนาะจะ
เดี๋ยวมัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็รีขึ้นมาใหม่มึงเสียงโทรศัพท์ดังมาก เบาเสียงแป๊บนึง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ธิดาจักรยาน
Love is enduring, kind, and patient.
ธิดาจักรยาน โบะ นี่กงจักรชักรีกงจักรชักรี
Light the way for me!
อย่ามาทำเพื่อนกูนะอีดอกทอง
There will always be another way.
เดี๋ยวฟิกเกอร์ไปละ
เกือบได้แล้ว
Go! Light the way for me!
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
โอ้ยอีน็อตได้กะมาได้ลองมึงทำนะ
Go!
มันรอดมึงถอยกัน
ตายอ่ะ
There shall be no
HP เหลือน้อยแล้ว
ไม่เป็นไรแม่ใจเย็นๆเรามันสวยแล้วรวยมากสวยแต่ว่ายังไม่รวยมากก็ได้
กลับบ้านก่อน
แต่ก็ยังมีพอกินอยู่
เกือบได้ กูโทรมาจักเดะมึงเบิดลูกก้าเบิดแม่กูเบิด
เกือบปะ
Be humble.
อันหนึ่งเอาแต่แตะ
มึงต้อง มีโทรศัพท์สำหรับเล่นเกมแล้วก็แยกทุกอย่างออกจากกัน แล้วก็
ให้มึงบัดแม่กูโทรมาหมู เตี่ยเกิดวันเนี้ยตายทั้งกลมหมดเลยหมูลูกหมูเจ็ดตัวแม่หมูตัวใหญ่แหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไมวะมึงไปข้างล่าง
เกิดบ่ได้บ่มีแฮงเบ่งตายเลยตายหมดเลย
ใช่กูอยากให้มึงเป็นคนใจเย็นเพราะว่า
อีลาดลาดเป็น
โอ้ยอาหารวะ
An ally has been defeated.
<laughs> มันยังมาหา
อย่างขึ้นกูบ่เกิดอย่างขึ้นนะกูเกิดยัง อะไรขึ้นหรอคะ
ใช่
ยังไม่ได้ยิน
เออ ดีแล้วมึงเราเป็นคน
คืออย่างอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เขาว่าเฮ้อมึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ดีแล้วมึงเราเป็นคนใจเย็นนะกูชอบ
เดี๋ยวก่อนกูหัวใจกูเป็นคนใจเย็นนะกูบ่ฮู้ว่ามันว่าหยังคือกูบ่ได้
Love is enduring,
อย่างมันใจเย็นๆ
เออ
kind, and patient.
มันด่ากูกะกูบ่ฮู้เรื่องอ่ะ
แล้วมึงก็บอกว่าแป๊บนะคะสาวเนี่ยดีละมึงดีละใจเย็นๆนะดีละเฮาน่ะ
คือแม่จะโทรมาฉันจะได้ยินอย่างซักอย่าง
Let there be light!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาได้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  เอาแต่ไม่กลัวมันสู
ถอยมา
ไปเลยไปเลยไปเลยเนาะจะเข้ามา
เออเอ้ยกูตาย
กูต้องรอด
ถอย
ถอยมา
ถอย
เข้ามาในป้อมแจ็ค
ก็ได้มึงกูก็บ่ไหว
ไม่ตาย
There shall be no darkness in this world.
อืม อุ้ย สะดุ้งหมดอีห่าสกินนี่เสียงละอ่อนเข้าหัว
ไอ้มันว่าอย่างก็กู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูว่าเสียงละอ่อนที่ไหน
There will always be another way.
ตอนกูว่าละอ่อนเข้าหัวเจ้า <laughs> อีวะ
แม่น เลี้ยงกุมารนะละอ่อนเข้า
ไม่ใช่
Light the way for me!
โอ้ กำลังไปช่วยฉันมามีล้างนะฉันอาจจะเข้าแบบโง่ๆมาได้นะ
Look forward, not backward.
ตามเลยแจ็คตามเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวก่อนกูเพิ่ง
มาอีตามมา
ไม่ถอยมาเลยถอยมาเลยมามีมานามามีอะไรสักอย่างเลย
There shall be no darkness in this world.
มาเองแต่เดี๋ยวฉัน ต้องออกต้านเวทก่อนดีกว่าอีก
อีป๊อปมันไปเติมมานาบอกอีอ๋อมันมานามันเต็มหอมมันจะมาบอก มาไปตันเติมมาตอนไหนวะ ถ้าฉันมีล้างนะฉันจะเสนอหน้าหน่อย
May our cause prevail.
แต่อันนี้ไงมันมีล่างฉันบอกค่าเสนอ
ถ้ามาฉันมีร่างละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหมือนอีอ้อยจะลงไปเด้อ อีอ้อยก็ว่าอีหมานายอ่ะ
ไปกันเถอะ
เธอบ่ได้ฉันต้องเคลียร์เลนแหมรอบนึง
นะ
Light the way for me!
กูอยากได้แค่นี้ จัง
Love is enduring, kind, and patient.
อ้าก็ได้อีก อ้อยอ้อยถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
อ้อย
โคตรตาย
มันเหลือเลือดเยอะก่อน
มีมานะแต่กี้งานเปิดจับไปแล้ว อืมแจ็ค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้
ตายแน่
อุ้ยได้แค่นั้นนะมึง
เกือบตาย
I am ready for heaven.
แต่ดีนะได้ก็ได้อีอ้อยไปอยู่ กูมีมานากะ
แม่น
แบ่งมานะให้กู
Light the way for me!
แบ่งจะได้วะแชร์บลูทูธก่อน
แชร์มาอีมือแชร์มา
มึงน่าจิมมากับฟิกเข้ามา กูมีร่างกูกลัวมึง
มีจับมาได้
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught.
Bloodbath. Be judged!
อย่ามาหือ อีน่ะตะกี้เนี่ยก็หาว่าปากดีกับเฮาเป็นไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยมึงใครมา เพื่อนกูเพื่อนกู เอามาใช่กูเพื่อนกูนะกูนี่
เอาก็เอาก็เอา
บ่ไหวแล้ว
ถอย
ก็มีพี่เกินนะ
กูบ่ไหวกูมามีร่างตัว
There shall be no
พิกเกอร์ในป้อมเอาไหม
HP เหลือน้อยแล้ว
darkness in this world.
กลับบ้านก่อน
มันยังเปิดไมค์อยู่กะมันมาเปิดแล้วนี่มันมีใครอู้กับมันอ่ะ
เปิดไมค์เถอะกะ
อีปอมว่ามันเปิดไมค์
บอกเดี๋ยวเขาจะเสียดาว
อีปอมว่ามันเปิดไมค์กูตั้งใจจะทำคลิปสีสวย
Be humble.
เพราะว่าเราใช้ skill ฝีมือนะไม่ใช่ใช้ skill ปากเนาะ กับพิมพ์นี่
ได้บ้างจัง
ไปแล้วปั๊บหาย
แครี่แครี่แครี่เอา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 
บะมีล้างนะ
Let there be light!
An enemy has been defeated.
Light the way for me!
An ally has been defeated.
โอ้ยแจ็ค
Dominating.
เออนั่นแหละ
อุ้ย เมาเอง
I have come to judge.
อีนี่พออีนี่นิ่งแล้วกูจับไปดีละ
Your team has destroyed a tower.
Purify!
You have defeated an enemy.
เธอนะนี่เกินว่ะ เธอไปกลาง ไปกลางได้ก็ไปหลอยป้อมมาได้ก็ นี่นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มึงมันมีมานาตัว
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยใครได้ปะ ศัตรูเหรอ
ยังไง
You have been defeated.
กูได้กูได้
กูนี่ต้องเสียสละชีวิตเพื่อไปสู้กับอีห่านั่นน่ะ
Defeated.
I have come to judge.
แก่นะทำเป็นอู้ดี
An ally has been defeated.
อะอย่างรอ อุ้ยมันพิมพ์มาได้มันก็เลยนี่ไงติดลูกค้านะปั๊บสาว
มันมาได้เออ
แต่คนที่เล่นดีก็คือกระเทยทั้งสาม
มีจับหนากูมีจับหนาถ้าย้อยเข้ามากูจับ
Light the way for me!
ใส่อยู่กับกูนี่
There will always be another way.
ไป ก่อนบอ
มาได้นะมาได้นะ ไม่ได้แรง
Light the way for me!
มันมีล้างอ่ะมันมีล้างกันเลยเสนอหน้าเยอะไปได้
ได้ของไว้แต่ เลือดมาได้
แต่ว่าอีเนี่ยต้อง
Purify!
You have defeated an enemy.
มาลาดกูกะ กูนี่นะมือสมัครอุ้ยหิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
Be humble.
ตอนเกมหาว่าเอาดีๆว่ะ ไว้ โอ๊ย
เอ๊ะ
หลุดหลุมแล้ว
Shut down.
อีป้อมอยู่ไหนวะ
ป้อมจะแตกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้บัดตาย
เพื่อนกู
แล้ว
I have come to judge.
An enemy has been defeated.
อีนั่นจึงโดนลุมโทรม
An ally has been defeated.
มาแล้วมีร่างแล้วเสนอหน้าได้แล้ว ไปเคลียร์เลนบนกันเนอะมึงอยู่มึงเลี้ยงอีปอมกัน
ยิ้มมา นะข้อ
มาทั้งหมดแหละ
อ๋อมันมาเออมันมาแล้วว่ะ
Forward.
แค่นี้ก็ไปแล้วนะแค่นี้สามดาวจ้ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเพื่อนกูไปแล้ว
Defeated.
ทำไมไปจับ
An ally has been defeated.
กูว่ามีอันตีอ่ะ
มึง
Purify!
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยได้กับบ่ได้มึงถอยมาแล้วก็
ไว้กัน
ก่อน
มึงกูบ่ไหวแต่เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy dominating.
กูต้องเข้ามาหน่อย
ลิงก็ มา
Your tower has been destroyed.
ถอยก่อน
แต่กูได้บัฟอีอ้อยมาหมดเลย อีปอมต้องเก็บฟิกเกอร์ไว้เฉพาะหนีอีอ้อยตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย เพราะว่ามันโขกอีปอมคือจบเลย
Love is enduring, kind.
โจมตี Dark Slayer
เอา
Has been defeated.
มันมีล้างอ่ะเสนอหน้าเธอมาได้
จริงเห็นไหม
เต็มเลยมึงถอยไป
Light the way for me!
ระวังลิงระวังไหนก่อน
เฮ้ย มึงป้อมล่าง
There will always be another way.
An ally has been defeated.
โอ้ย ติดหิน
Double kill.
แล้วกูเข้าไปทำไมน่ะ
An
มาเต็มแล้วกัน นะ
I have come to judge.
ว่า
ได้บัฟคูณ
ระวังนะลิงไปหาละ ไปหาละอยู่ใกล้ๆฉันไว้ แต่กูมีจับนะลิงบอกให้ตายละ
เดี๋ยวนะกูต้องล้างเลนก่อน
จำหรือยัง
มีแต่สี่สามสอง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หนึ่ง โอ้ยแจ้งของไปไหนมาเตียเนี่ย
ขอโทษ
แต่ก็รอให้ฉันยับมันก่อน
An enemy has been defeated.
เคลียร์ล่างคุณไปเคลียร์ล่างพูน
เออเป็นอ้อมจะได้มึงไปเคลียร์ล่าง
เออ
May our cause prevail.
อีป้อมไหม อีป้อมมึงว่าต้องไป
ไม่ไปไงประเด็น
You have defeated an enemy.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อนฉัน ฉันจะตายไหมเนี่ย
กูเสียแช่แข็งไปละมึงยิงป้อมนิดนึงยิงแล้วก็ถอยเลย ไปเถอะ ถอย
Your team has destroyed a tower.
มาถึง
ได้ก็อีก
เฮ้ย
อีป้อม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
กูจะดูแลมึงเอง
ป้อมกลางเพราะเออป้อมนั่นก็ได้
แล้วก็ถอยมึงไป
Your team has destroyed a tower.
นะอีปอมมาแล้วมึงเอานี่มึงเอานี่
เอาบัฟนี่ไปเลย
เอออีปอมมาแล้วอีก
Look forward,
อีนอตมาแล้ว อุ้ยกูงง
not backward.
เปิดเฮาแล้วมันเปิดเฮาถอยก่อน
ไป
มาแล้ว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 มี
มึงมันต้องปล่อยให้มันไปถ้ามันแตกกูจะพิมพ์ด่ามันเอง
อีเจ็ดเจ็ดอันนี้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 เอานี่บอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มามีมานากูต้องไปตัวมานาก่อนตัวเอง
เจ้า
There shall be no darkness in this world.
นาข้อตายแน่กูว่า
อืม
An enemy has been defeated.
อยู่ได้อยู่ถอย
เธอต้องเอามานานี่คือฉันอะ
Go!
มึงลิงอยู่แต่มันนี่ดู
เดี๋ยวกูจะอยู่นี่
ลิง เออฟังเงียบมันก็
There will always be
เงียบมันเนี่ย
ยับเจ็บไปยับ
another way.
หนีไปแล้ว
กูขอมานากูขอมานา
ฉันขอ buff นะ
ฉันไล่เดี๋ยวฉันเลี่ยงเดี๋ยวฉันเลี่ยงคลิป
Yes!
โจมตี Dark Slayer
เอาดาร์กอีซัส
มา
รวมตัว
เอาดาร์ก
ไปเลยไปเลยเอาเลย
ตกใจหมด ป้าน
Ultimate. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ตาย
Onslaught.
ขี้กะ
จะเหลือ
Ultimate.
อีพวก ปากดีนี่ค่ะฝีมือเนาะ
Your team has destroyed a tower.
ที่มันแบบอู้นี่แบบเจ้าอย่างอ่ะมันได้แค่นั้นไงคะ แหมนี่เนี่ยดูสิเน็ตทำอะไรเหรอครับว่ะ
แค่นั้นล่ะ
ไหนอ่านกำแล้ว
Team has destroyed a tower.
เน็ตทำอะไรรออะไรคะอีบ่ะ เนี่ยติดลูกค้าแล้วอีนี่ก็มาติดลูกค้านะคะสาว เมื่อไหร่จะเอาจริงคะนาคอสเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมสกิลฝีมือ
คือ